สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยๆ 5 ประตูมาฝาก 1 คันนะครับ สวยเดิมโรงงานไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ กับ Ford Focus ตัวสปอร์ตปี 2013 นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส สวยสภาพงามครับ ชุดแต่งรอบคัน คันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ สี Midnight Sky นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผ่อน 3,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ไม่เคยชน ไมล์แท้ 152,000 กิโลเมตรนะครับ ใครชอบมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ภายในสวย Central Lock Airbag ABS นะครับ พวงมาลัย multifunction กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสมบูรณ์สภาพนี้นะครับ ไม่เคยชนนะครับ นี่เลยครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ Ford นะครับ ใครเข้าใจสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นำมาฝากนะครับ 178,000 บาทนะครับ เครดิตดีไม่ติดแบ็คลิสต์ออกรถ0บาทได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ มาชมมาเช็คได้ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับนำมาฝากนะครับ คันนี้คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ไม่เคยชนสีสวยเต็ม หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ ปี 2013 เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับ ชุดแต่งรอบคันยางใหม่ๆ ใช้ได้ยาวๆนะครับ 178,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ใครที่สนใจชอบ Ford นะครับ คันนี้ 5 ประตูสวยๆเลยครับ สีสวยๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มินบุรี บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วไทย สนใจสอบถามได้ครับ ใครที่ชอบนะครับ ถ้าเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ ผ่อนสุดชิลวันละ100กว่าบาทนะครับ ก็นำไปใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับ นี่เลยครับ ลองหาข้อมูลก็ตามแหล่งทั่วไปนะครับสำหรับคันนี้เราก็คัดและเช็คเรียบร้อยครับ ข้อมูลเชื่อว่าสมาชิกหาได้แน่นอนนะครับ ในส่วนของสภาพเราคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ ไมล์แท้การันตีว่า 152,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่กรอไมล์ไม่เคยชนหน้าเดิมท้ายเดิม รถสวยสภาพแบบนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่สนใจและชอบ Ford Focus นะครับพอจะเป็นตัวเลือกได้หรือไม่สมาชิกลองพิจารณาและตัดสินใจนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อตัวนี้เป็นทางเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ถูกใจโทรเจรจามาได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ Ford Focus ปี 2013 นะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ จัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยครับ